เริ่ม
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกนะครับ วันนี้นะฮะได้มีโอกาสมาโดยบังเอิญนะครับ ได้มาเคารพศพพี่แอลนะฮะจริงๆแล้วนะฮะวิ่งผ่านไปแล้วนะครับ ไม่รู้อะไรนะดลใจนะฮะให้เลี้ยวกลับมาหลงซอยนะครับ มาโผล่วัดหาดแตงโมนะฮะเลยได้มาเคารพศพของพี่แอลนะฮะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับที่ จากพวกเราไปแล้วนะครับ แต่ว่านะฮะชื่อยอดรักสลักใจยังอยู่ในความทรงจำของเราตลอดนะบทเพลงลูกทุ่งนะครับอบอกกับพี่แอลว่าพี่แอลไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามนะครับ จะพยายามแต่งเพลงลูกทุ่งนะลูกทุ่งจ๋าที่พี่แอลร้องพี่แอลชอบนะครับนะฮะให้อยู่คู่วงการตลอดไปจนกว่าช่วงฟ้าดินสลายนะครับนะฮะก็แต่งไว้อยู่สามเพลงเกี่ยวกับพี่แอลนะฮะยังไงแล้วก็พี่แอลช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะฮะคนดีศรีเมืองพิจิตรเพลงหนึ่งแล้วก็ ขอดังสักตึ้งครึ่งหนึ่งพี่แอลนะฮะส่งไปตรงไหนก็ยังไม่มีใครร้องเลยพี่แอลไม่มีใครรับนะเดี๋ยวต้องร้องเองแล้วล่ะนะยังไงก็บนบานศาลกล่าวนะบอกกับพี่แอลเนาะยังไงแล้วก็ขอให้ บทเพลงที่อาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามแต่งนะฮะให้ถูกตาต้องใจกับค่ายเพลง ค่ายใดค่ายหนึ่งก็แล้วกันนะนะฮะเพราะว่าอุตส่าห์ตั้งใจนะฮะอุตส่าห์ตั้งใจแต่งเพลงนี้ให้กับพี่แอลยอดรักสลักใจนะครับอ่ะยังไงก็อย่าให้นะฮะบทเพลงนี้นะสูญเสียหรือหายไปกับคนแต่งเลยนะครับอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่านักร้องท่านใดนะครับอยากจะได้เพลงนะฮะขอดังสักตึ้งครึ่งหนึ่งพี่แอลนะไปร้องนะครับอ่ะโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า นะครับบทเพลงนี้นะฮะจะเป็นของคุณทันทีนะครับนะฮะ <laughs> เอาวันนี้นะฮะยังไงแล้วก็ขอ เอ่อ ฝากเนื้อฝากตัว เอาเป็นลูกศิษย์พี่แอลดีกว่าเนาะเพราะว่านานแล้วไม่เคยได้กล่าวคำนี้เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสนะได้มาชมชมรูปภาพสวยๆนะครับนะฮะโดยความบังเอิญจริงๆนะเพราะว่าพี่แอลอาจจะคิดถึงนะครับนะอยากจะให้อ่าอ่าวงการคนในวงการศิลปินแต่ยังไม่มีโอกาสโด่งดังนะครับได้มาเยี่ยมมาเยือนนะพี่แอลนะอ่ะขอกอดพี่แอลหน่อย <laughs> บ๊ายบายอย่าอิจฉานะครับขอกอดหน่อยนะพี่แอลเนาะนะตัวจริงนะตอนยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้กอดนะครับตอนนี้ฮะมากอดขอหุ่นกอดหุ่นก็ยังดีนะฮะจะอิจฉานะครับ